สวัสดีค่ะ วันนี้นันท์ธิดานาคีจะมาบอกเคล็ดลับ ให้กับลูกหลานทุกคนนะคะ ที่มีความศรัทธาในองค์ปู่องค์ย่าองค์พญานาค แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มบูชายังไงนะคะ เคล็ดลับการบูชามีอะไรบ้าง บูชาพญานาคจะต้องใช้ธูปกี่ดอก วันนี้ จะมาบอก ให้กับทุกๆคน ได้กลับไปทำให้ถูกวิธี บูชาอย่างไรถึงจะมีโชค บูชาอย่างไรถึงจะปังนะคะ สิ่งที่จะนำมาบอกให้กับทุกคนในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งที่ทำมาทั้งหมดด้วยตัวเอง ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าหน้าบ้านที่เราอาศัยอยู่นั้น หันหน้าไปทางทิศไหน ทิศทางก็สำคัญ หน้าบ้านของนันหันหน้าไปทางทิศเหนือพอดีเลยค่ะ ด้านหลังตรงนี้เป็นด้านหลังนะคะ ทิศใต้ ด้านนี้ ทิศตะวันออก ทิศตะวันตก ถ้าเป็นทิศสากลจะมีสี่ทิศใช่ไหมคะ ที่ไม่รวมแปดทิศ อะไรทั้งหมดนะคะ ยึดแค่สี่ทิศก่อน พื้นฐาน คือศาสตร์ตรงนี้ก็ผสมผสานกับฮวงจุ้ย เมื่อเรารู้ทิศหน้าบ้านของเราแล้วใช่ไหมคะ ทิศหน้าบ้านเนี่ยทิศเหนือคือทิศน้ำนะคะ คือท่านเนี่ยอยู่ตรงนั้นเลย หน้าบ้านเลย ทิศเหนือ หาทิศเหนือของบ้านของเราให้เจอ อันดับแรกนะคะ ดูก่อนว่าทิศเหนืออยู่ตรงไหน ธาตุน้ำค่ะ แล้วทิศตะวันออกนะคะ ทิศตะวันออกก็บอกอยู่แล้วว่าทิศตะวันออกเขาก็อ่ะทำอะไรก็จะรุ่งนะคะ ถ้าเราเชื่อตามความทิศตะวันออก ทิศตะวันออกก็คือธาตุไม้นะคะ ทิศใต้เนี่ยธาตุไฟ ส่วนทิศตะวันตกเนี่ยเป็นธาตุทองค่ะ ถ้าเรามารู้เรื่องธาตุจะรู้ว่าทิศตะวันตก เฮ้ยเขาคือธาตุทองอะธาตุเงินธาตุทองอะค่ะ เป็นยังไงคะ ฟีลลิ่งมันมานะคะ นี่แหละค่ะ จุดที่เป็น point เลยที่ทุกคนมองข้ามเป็นเส้นผมบังภูเขา ไปคิดว่าทิศตะวันตกเนี่ย เราไม่อยากไปแตะต้องเขาเลยกลัวทำอะไรแล้วชีวิตจะตกอับ แต่ถ้าเรารู้ลึกๆเรื่องศาสตร์ของฮวงจุ้ยเข้ามาเรื่องธาตุทั้งห้านะคะ มีธาตุดินด้วยนะคะ ธาตุดินเขาก็จะต้องมีตะวันตกเฉียงใต้ตรงนี้ค่ะ ตรงมุมที่นันนั่งอยู่ตรงเนี้ยเป็นมุมตรงนี้พอดี เรียกว่าเป็นธาตุดิน ธาตุดินนั่งอยู่นี้เป็นธาตุดินเลย ถ้าเป็นธาตุดินก็คือเป็นผู้หญิงของบ้าน นะคะ คนอันดับอันดับแรกของบ้านนะคะ ก็คือคุณแม่เราหรือว่าเราอยู่กันสองคนนะคะ อยู่กันสองคนกับแฟน เพราะฉะนั้นจุดตรงเนี้ย จุดที่นันนั่งเนี่ย นันทำไมถึงต้องเลือกนั่งตรงนี้ เพราะนันได้เลือกตำแหน่งของนันแล้ว นี่คือจุดของผู้หญิงที่ยิ่งใหญ่ในบ้าน คือธาตุดินตรงนี้ นะคะ ธาตุทองที่ตะวันตกสำคัญ อ่ะ ทีนี้พอเรารู้ธาตุแล้วนะ นันจะให้ความสำคัญธาตุทั้งห้า ดินตั้งแต่หน้าบ้านในธาตุน้ำนะคะข้างหลังธาตุไฟนะคะธาตุน้ำธาตุไฟธาตุไม้นะคะธาตุดินธาตุทองห้าธาตุสำคัญมาก แล้วเราจะวางองค์ท่านไว้ตรงไหนคะภายในบ้าน ถ้าเรารู้ทิศของเราแล้วไม่ยากเลยค่ะ ไม่ยากเลยนะคะทุกคนอย่างของนันว่าเลือกจุดที่เหมาะ นะคะไม่ต้องกังวลเอาจุดที่เราเห็นว่าจุดนี้แหละเขาสวยแล้วเขาสง่าเขาเหมาะเขาคู่ควรคือเหมาะกับตำแหน่งนั้นไม่ต้องไปกังวลนะคะ แต่อย่าให้หันหน้าเข้าห้องน้ำนะคะอย่าให้หันองค์หน้าท่านเนี่ยเข้าห้องน้ำนะคะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็มีศาสตร์เกี่ยวกับการแก้อยู่นะข้างบนก็แก้นะคะชั้นสองก็มีศาสตร์แก้อยู่นะคะแก้ฮวงจุ้ยเพราะเราย้ายห้องน้ำไม่ได้แต่เรามีวิธีการปรับฮวงจุ้ยค่ะแล้วเดี๋ยววันวันหน้าจะมาบอกเรื่องนี้นะคะเพราะมันจะออกไปนอกเรื่องแล้วนะคะ จุดที่นันวางตรงนี้ยึดของที่บ้านนันเป็นหลักนะนันวางที่ธาตุไม้ จริงๆนันอยากวางที่ธาตุทองค่ะแต่ธาตุทองตรงนี้ค่ะโซฟาเต็มไปหมดเลย ไม่สามารถวางท่านได้จุดที่สำคัญบางทีเราอยากจะวางองค์ท่านแต่นั้นไม่สามารถที่จะวางได้จริงๆเพราะตรงนี้เขาเลเยอท์เข้ามาเป็นที่นอนเป็นโซฟาเป็นที่นั่งจะเอาองค์ท่านมาไว้ตรงนี้ตรงธาตุทองน่ะธาตุทองตรงนี้คือทิศของลูกค้านะคะ ลูกค้าการงานนะคะ ถ้าได้ของท่านมาไว้ตรงนี้เพราะองค์ท่านเป็นสีทองแล้วยิ่งมาเสริมพลังกันเลยค่ะ นั่นก็วางไม่ได้เช่นกันนั่นก็เลยต้องไปวางตรงธาตุไม้ ธาตุไม้นะคะ นั่นก็เสริมค่ะ ประดับด้วยต้นไม้เล็กๆเราเสริมธาตุตรงนั้นได้ให้พลังงานกับเขาได้แค่แจกันเล็กๆที่เป็นไม้หรือเอาต้นไม้มาไว้ในขวดก็เป็นไม้แล้วนะคะก็เสริมพลังได้เช่นกัน นี่คือเคล็ดลับเส้นผมบังภูเขานะคะ เพราะบางทีจุดที่เราอยากจะไว้จริงๆอะค่ะไม่สะดวกเหมือนของนั้นตรงนี้เลยค่ะไม่สะดวกจริงๆเพราะเขาเป็นโซฟาถ้าใครเคยมาที่นี่นะคะหลายท่านเคยเคยมาที่ที่วังแห่งนี้ที่บ้านแห่งนี้แล้วนะคะก็จะเห็นว่ามุมนี้เป็นโซฟาแล้วนั้นก็จะมองมุมท่านไว้อีกมุมหนึ่งนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะว่าเราจะวางท่านถูกที่ไหมอันดับแรกเลยเราต้องรู้ธาตุก่อน เพราะเราต้องการเสริมพลังงาน นะคะ จุดแรกผ่านไป มาดูทิศต่อไปกันค่ะ นั้นบอกแล้วนะคะทิศตะวันออกอะค่ะคือธาตุไม้ วางท่านไว้ตรงนั้นได้เลยค่ะ เลือกได้นะคะเอาที่จุดที่บ้านที่เราเหมาะละค่ะไม่ต้องไปกังวล ด้านหลัง เป็นทิศใต้ ทิศใต้ตรงนี้คือธาตุไฟ ธาตุไฟความหมายคืออะไร ธาตุไฟความหมายก็คือชื่อเสียงเกียรติยศเครดิตของเรา การมีชื่อเสียงการมีเกียรติยศหรือเครดิตเกี่ยวกับ ชื่อเสียงอะค่ะ หน้าที่การงานหน้าตา ธาตุไฟ หลังบ้านมีน้ำตก ซึ่งนันเป็นคนที่ชอบน้ำตกมากชอบมาก คือด้วยความที่แบบเฮ้ยเรามีปู่ มีใครคิดเหมือนนันไหม มีใครบูชาองค์พญานาคไว้ที่บ้านแล้วเราคิดว่ามีพญานาคต้องมีน้ำ คิดเหมือนนั้นไหมคะใช่เลยมีพญานาคต้องมีน้ำละอันดับแรกเขาต้องมาคู่กันน้ำกับพญานาคต้องมาคู่กัน นันก็คิดแบบนั้นค่ะ นันก็ให้ช่างมาทำน้ำตกค่ะเป็นม่านน้ำไว้ที่หลังบ้านนะคะสวยงาม โอ้โหตื่นเช้ามาได้ยินเสียงน้ำซ่าซ่าซ่าเลยค่ะปรากฏว่า ต้องขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ท่านมาดูฮวงจุ้ยให้นะคะครูบาอาจารย์ที่นั้นได้ไปร่ำเรียนวิชาศาสตร์ฮวงจุ้ยนี้กับท่านนะคะก็ได้เชิญท่านมาดูที่ที่วังแห่งนี้ให้ ท่านก็ได้แนะนำนะคะ ตั้งแต่ท่านแนะนำแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะคะ คือเหลือเชื่อนะคะว่าเฮ้ยพลังงานตรงนี้เขามีจริงๆอะเนี่ย สังเกตจาก อะไรหลายๆอย่างที่เราทำอยู่มันโฟลว์ขึ้นแล้วมัน smooth ขึ้นมันไม่ติดติดขัดขัดเหมือนเมื่อก่อนเรื่องงานนะคะอาจารย์บอกว่านะคะธาตุไฟแล้วเรามีน้ำอะค่ะมันเกิดการหักล้างกันนะคะ เราชื่อเสียงเรากำลังจะขึ้น หน้าที่การงานหรือเครดิตเรากำลังที่จะพุ่งขึ้นข้างบนแต่เรานี่แหละเอาน้ำไปดับตัวเราเอง มันก็เลยทำให้ลุ่มลุ่มดอนดอนทำอะไรก็ไม่สุดไม่สุดเพราะน้ำ ไปล้างไฟนั่นเองจากนั้นนั้นก็ได้เปลี่ยนค่ะเห็นแล้วใช่ไหมคะนั้นต้องเปลี่ยนจากม่านน้ำที่นันชอบอะค่ะทุกคน เอาดินมาใส่ปลูกต้นไม้ที่มีสีสัน สีสดอย่างของนันปลูกต้นไม้สีสดค่ะ สีส้มสีม่วงสีอะไรที่เป็นสีสดๆนะคะ เสริมพลังให้เราค่ะเสริมชื่อเสียงให้กับเราเสริมเครดิตให้กับตัวเองเสริมความน่าเชื่อถือให้กับตัวเราเมื่อก่อนมัวแต่เอาน้ำไปดับชื่อเสียงตัวเองมัวแต่เอาน้ำไปดับไฟดับไฟอะค่ะมันก็เลยแบบพอจะขึ้นแล้วมันก็ไม่สุดพอจะไปมันก็เดินหน้าก็ต้องถอยหลังเดินหน้าก็ต้องถอยหลัง หลังจากที่นั้นเปลี่ยนนะคะเปลี่ยน นิดเดียวเองค่ะ หยุด ไม่เปิดน้ำตกปลูกต้นไม้แทน ง่ายๆแค่นี้นะคะอันนี้เคล็ดลับที่สองแล้วนะ เคล็ดลับที่สองเกี่ยวกับการจัดการวางองค์ท่านทิศทางนะคะ ค่ะ จากนั้น ทิศใต้ ตรงโซฟานี่เลยค่ะด้านมุมนี้เลยนะคะเป็นทิศใต้ ทิศใต้ตรงนี้เป็นธาตุทองค่ะ ธาตุทองคือทิศของลูกค้า เป็นทิศของเงินทองที่จะไหลมา ลูกค้าจะเข้ามาทิศนี้ ตรงนี้เป็นจุดธาตุทองนะคะ เสริมอะไรที่เป็นสีทองค่ะ ง่ายมาก อาจจะมีรูปปั้นเล็กๆที่เป็นสีทองตั้งไว้เป็นเครื่องประดับบ้าน รูปภาพวาดสวยๆ รูปพระหรือรูปอะไรก็ได้ที่เป็นสีทองนะคะ เสริมทิศตรงนั้นเพื่อให้ธาตุของเขามีพลังที่แข็งแรงมากขึ้น ฟังจบแล้วกลับไปเช็ควังของตัวเองดีกว่า วิธีการเช็คใช้เข็มทิศที่เป็นที่อยู่ในโทรศัพท์อะค่ะ จับในลักษณะที่ขออนุญาตยืนนะคะ ในลักษณะแบบนี้นะ ให้เขาแนบกับตัวเรา ยืนให้ออกไปจากตัวหน้าบ้านของเรา ให้เลยประตูหน้าบ้านออกไปอะค่ะ แล้วให้หันหน้ากลับมาที่ประตูหน้าบ้านของตัวเอง แล้วก็ใช้ตัวโทรศัพท์เนี่ยค่ะ ชี้เข้ามาที่บ้านนะคะ เราจะรู้ว่าบ้านเราอะค่ะหันไปทางทิศไหน ส่วนใครที่อยู่คอนโด ให้ออกไปวัดประตูคอนโดค่ะ ข้างล่างชั้นหนึ่งเลย ก็ให้นึกซะว่าเป็นบ้านหลังเดียวกันนะคะ เป็นบ้านของเราทั้งหมดเลย เป็นวังของเราทั้งหมด จะได้รู้ว่าคอนโดจุดนี้หันหน้าไปทางทิศไหน จุดเล็กๆที่แบบไม่อยากให้มองข้าม ถ้าทุกคนรู้ทิศของตัวเอง จะมีความรู้สึกว่าเราสบายใจมากขึ้น ไม่มีความกังวล บูชาพญานาค จุดธูปบูชาเก้าดอก ทำไมต้องเป็นเก้าดอก จริงๆสามดอกก็ได้ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเอ่ยถึงหรือระบุถึงท่าน เราชินกับการไหว้พระจุดธูปสามดอก แล้วเราก็เลยใช้สามดอกมาไหว้พญานาค ไม่ผิด ไม่ผิด ไม่มีผิด ไม่มีถูก นี่เป็นเคล็ดลับเฉยๆที่นันจะนำมาบอก เพราะนันมีคนแนะนำมาเช่นกัน มีครูบาอาจารย์แนะนำนันมาเช่นกันว่าต้องใช้เก้าดอก นันก็มีคำถามเหมือนทุกคนแหละค่ะ ทำไมต้องเป็นเก้าดอก ที่เป็นเก้าดอกเพราะว่าธูปเก้าดอก บอกนาคาธิบดีทั้งเก้าพระองค์ คนมนุษย์เรานะคะ ก็ยังมีชนชั้นวรรณะใช่ไหม พญานาคก็เช่นกัน เก้านาคาธิบดีมีอยู่เก้าพระองค์ ก็จะมีองค์ปู่อนันต์ ปู่มุจรินใช่ไหม ปู่ภุชงค์ ปู่ศรี ปู่ศรีสุโธนะคะ ปู่ศรีสัตตนาคราช ปู่พญาเพชรภัทระ หรือพญาเกศแก้ว องค์พญาองค์ดำแสนสิริจันทา องค์ที่แปดพญายัสมัน องค์ที่เก้าก็ปู่คันตะนะจ๊ะ เก้าพระองค์นี้เป็นเป็นเก้านาคาที่ครองเมืองต่างๆนะคะ ก็ถ้าจำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไร ยกบอกท่านตั้งจิตอธิษฐานขออัญเชิญเก้านาคาธิบดีจงมาสถิตอยู่ที่วังแห่งนี้อยู่ที่สถานที่แห่งนี้ข้าพเจ้าชื่ออ่ะอันนี้เคล็ดลับอีกแล้วนะ ต้องบอกชื่อด้วยนะ ไม่ใช่แค่ ข้าพเจ้าจบนะคะ ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลอะไร อยู่บ้านเลขที่อะไร แล้วเราทำอาชีพอะไร ต้องบอกว่าเราทำอาชีพอะไร แล้วขอพรท่านทีละหนึ่งอย่าง อย่าโลภมากนะคะ ขอพรครั้งละหนึ่งอย่าง แล้วขออธิษฐานจิตทุกวัน มุ่งสิ่งที่เราปรารถนา เวลาที่เราแบ่งบุญ สิ่งที่เราขอจะได้จากการที่เราแบ่งบุญเห็นไหมคะ มันเชื่อมกันหมดเลยค่ะ เป็นวัฏจักรเลย เป็นอะไรที่แบบ ละเอียดอ่อนมากๆ ละเอียดอ่อนจริงๆค่ะ สิ่งที่เราขอ ถ้าเราขอขอขอแต่เราไม่แบ่งให้เขา เราไม่ให้เขา เขาไม่มีพละกำลัง ไม่มีกำลังที่จะมาช่วยเหลือเรา การที่ท่านจะมีกำลังหรือมีอิทธิฤทธิ์มาช่วยเรา เราต้องให้เขาก่อน เป็นการแบ่งบุญ ไม่ใช่ยกบุญนะคะ อย่างเช่นเรานั่งสมาธิหรือทำความดีใดๆก็แล้วแต่ แวบแรกนั้นนะคะ ที่เรามีความสุข นึกถึงเขาเลยค่ะ นึกถึงองค์ ที่เราอยากจะให้เจาะจงลงไป ให้ปู่อะไรหรือให้พญานาคอะไรที่เรานับถือหรือว่าให้ใครก็แล้วแต่ ขอให้พรนี้สำเร็จโดยเร็ว ง่ายๆด้วยเถิด ขอทีละข้อ นะคะ เจาะจงไปข้อนั้นเลย พอสำเร็จแล้วนะคะ เราก็ ค่อยขอข้อต่อไป นะคะ ค่อยขอข้อต่อไปนะคะ ก็ขอขอบคุณ ก็เหมือนกับเป็นการแบบ ทีละอย่าง เราไม่โลภนะคะ ไม่โลภนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเราจะได้อะไรมาอย่างง่ายๆ ทีละอย่าง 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 แล้วสุดท้ายเราจะได้ทุกอย่าง แต่ถ้าเราต้องการขออะไรก็อยากได้ทั้งหมดเลยค่ะ จดมันเป็นหน้ากระดาษ เอ สี่ เลย อะไรก็อยากได้ แต่เราไม่ให้เขาเลย เขาไม่รู้ว่าเราอยากได้อะไรก่อน เราต้องให้เขาก่อน แล้วเราก็จะได้สิ่งนั้น จะง่ายมากๆนะคะ ลองทำดู ลองทำดู มันเป็นอะไรที่ ที่เรียบง่าย ไม่ต้องใช้ทุน ไม่ต้องใช้ตังค์ ใช้ตัวเองเป็นที่ตั้ง ใช้ใจเพียวๆเลยค่ะ อันนี้อ่ะแจกเคล็ดลับอีกเรื่องหนึ่ง บายสีปากชาม ใครรู้จักบายสีอย่างอื่น มีบายสีเปิดโลก บายสีเปิดทรัพย์ บายสีสี่ทิศนะคะ เปิดทรัพย์สี่ทิศอ่ะ บายสีเปิดทรัพย์ เดี๋ยววันนี้เปิดไว้ก่อนนะ เปิดประเด็นไว้ก่อน บายสีเปิดทรัพย์รับโชค ห้ามพลาดเวลาที่ไปไหว้องค์ปู่ที่ไหน หรือมีการบวงสรวงนะคะ รูปนี้ นันเพิ่งได้มาจากคุณเอพศิน ใครรู้จักคุณเอพศินบ้างคะดาราที่เป็นเจ้าของภาพวาดนี้ ที่มีความศรัทธาในองค์ปู่พญานาคมาก ท่านได้นิมิตแล้วก็ได้เขียนภาพปู่กับภาพย่าขึ้นมาด้วยตัวของท่านเอง คุณเอพศินได้ภาพได้วาดภาพนี้มาใช้เวลานานมาก และบอกว่าของย่าวาดยากที่สุด ของย่าน่าจะใช้เวลา ห้าถึงหก เดือนนะคะ ของปู่นี่ วาดเสร็จเร็วกว่าของย่านะคะ เพิ่งจะได้ไปไปเจอคุณเอมา ไปรับมากับมือท่านเลยที่วังของคุณเอที่บ้านคุณเอเลยนะคะ คุณเอบอกว่า วาดรูปย่าจะเสร็จไปแล้วครั้งหนึ่งแต่อยู่ๆนิมิตมาตอนกลางคืนลุกขึ้นมาหยิบยางลบมาลบรูปย่าออกหมดเลยเหลือไว้แค่ตา เพราะย่าบอกว่าสิ่งที่คล้ายของคล้ายย่ามากที่สุดก็แค่ดวงตา เพราะฉะนั้นรูปที่กำลังจะเสร็จแล้วอะค่ะ คุณเอต้องไปลบรูปทิ้งทั้งหมดเหลือไว้แค่ตาแล้วก็ต้องไปที่วังคำชะโนด ไปขออนุญาตท่านอีกครั้งขอให้ได้นิมิตเห็นท่านชัดๆแล้วจะวาดภาพของย่าออกมาให้เหมือน ให้เหมือนย่าให้ได้มากที่สุด นะคะว่ารูปปู่นี่ก็คือจากนิมิตนะคะดูจากดวงตาซึ่งทรงพลังมากๆย่าศรีปทุมมาองค์ปู่ศรีสุทโธนะคะเป็นคู่บุญคู่บารมีกัน นะคะ ก็จะมีคาถาบูชานะคะคาถาขององค์ปู่ศรีสุทโธ นะคะคาถาบูชาย่าศรีปทุมมาคาถาบูชาพญานาคทั้งเก้านาคาธิบดีแล้วก็เป็นหัวใจของ ขันธปริตนะคะแบบบทย่อก็มีนันจะ ชอบมากเกี่ยวกับเรื่องราวของคาถานะคะเพราะคาถาคือสิ่งมงคล แล้ววันนี้ตอนนี้คุณเออยู่ที่ศรีลังกานะคะคุณเอเจ้าของภาพเพิ่งจะ ดี เอ็ม นะคะ direct มาในไลน์ของนันวันนี้ส่งภาพมาให้นันดูตอนนี้คุณเออยู่ที่ศรีลังกา ใครอยากจะบูชาภาพนี้นะคะทักนันเข้ามาเพราะว่านันก็ได้ถามคุณเอไปแล้วนะคะว่าบูชาได้ที่ไหนนะคะ special มากๆนะคะเดี๋ยวคุณเอจัดให้นะคะ ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับ เรื่องราวอะไรนะคะพิมพ์คำถามมาไว้แล้วนันจะขึ้นมาไลฟ์นะคะบอกเคล็ดลับนี้ให้กับทุกคนวันนี้เอาเรื่องทิศเรื่องทางเรื่องการจัดวางเรื่องธาตุนะคะ แล้วนันก็ได้แจกไปแบบโห จุดธูปด้วยนะ นี่บายสีด้วยใช่ไหมคะแล้วก็การขอพรการแบ่งบุญ เพราะเคล็ดลับนั้นจะนำมาบอกต่อในเพจ ธิดานาคีแล้วก็ฝากช่อง YouTube นันท์ธิดานาคีติดตามด้วยนะคะ เพราะต่อไปนี้เราจะมาเจอกันที่นี่คือบ้านของเราทุกคนคือธิดานาคีไม่ใช่แค่นันคนเดียวนะคะและก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้ไปเจอกันที่วังปู่ย่าด้วยกันใครไม่เข้าใจหรือว่าติดอะไรก็ทักเข้ามาถามที่เพจนี้ได้นันยินดีตอบนะอาจจะตอบช้านิดนึงนะคะแต่นันก็จะเข้ามาตอบให้นะจ๊ะขอให้พรอันใดที่ประเสริฐที่สุดในสากลโลกนี้นะคะจงประสิทธิเมให้กับทุกๆท่าน สมหวังทุกๆประการ แล้วเรามาพบกันใหม่นะคะกับนันท์ธิดานาคีขอขอบพระคุณทุกคนจากหัวใจค่ะขอบคุณค่ะ